skill สอง skill แรก ulti เรียบร้อยโอ้โหนี่ครับตัวบางๆเสร็จ Veera หมดเลย เราโหดเลยฮะเราเกิดแล้ว skill แรงมาก ulti มาทั้งสองครับโอ้โห ทั้งสองตัวเสร็จ Veera หมดครับ double kill เลย skill สอง skill แรก ulti เรียบร้อยครับโอ้ยสามตัว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนะครับ BasterST นะครับวันนี้เราอยู่กับน้อง Veera นะฮะวันนี้มี trick ดีๆมาบอกนะครับนั่นก็คือ Veera นะครับปกตินะครับของของเราเนี่ย จะออกเป็นอะไรนะรองเท้าอื่นใช่ไหมหรือว่าคุณใช้รองเท้าของผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า trick ในการที่เราจะทำให้ Veera แรงตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ปกติเนี่ยตัวนี้จะโหดแต่ late game ใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนนะฮะแบบตั้งแต่ต้นเกมนี่คือเขาสามารถ ทำให้ศัตรูเนี่ยกลัวได้เลยนะครับคือการออกรองเท้าเจาะเกราะเวทนะครับ ชิ้นแรก แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะออกอะไรบ้างอ่าไปดูกันเลยนะครับ ตอนแรกเราก็ยืนเลนธรรมดาครับ trick ของผมนะฮะนั่นคือคุณอย่ารีบนะฮะถ้าคุณรีบจริงๆเนี่ยคุณจะตายแน่นอนนะครับนี่ยอนน้องยอนนี่ฮะ Veera ถือว่าเป็นตัวที่บางมากๆนะฮะแต่ว่า skill ก็แรงด้วย นะครับต้องใจเย็นๆมี trick ในการต่อสู้นะครับ จะเห็นได้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีอะไรเตอร์ด้วยนะฮะ เป็นตัวที่แบบน่ารำคาญมากๆนะครับ จับตัวที่แบบ combo ใส่ได้ตลอดนะครับ น้องยอนนี่ครับอะไรล่ะ โอเคครับนี่แวน first blood ไปเลยนะครับ โอเค นี่ นี่ครับได้รองเท้าเวทเลยนะครับเจาะเกราะเวท โอเคเอามังกรเลยนะครับ น้องยอนยังโอ้ยได้ ulti แล้วว่ะ มา พอพอเราได้ ulti แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามในกลัวนะฮะ เรียกได้ว่า เป็นการเปิดฉาก เดี๋ยวเราจะทำการใส่ combo ใส่ตัวหนึ่งนะฮะและตัวนั้นก็จะกลัวเรานะครับ โอเคเรารอจังหวะนะครับใช้ skill สองไปก่อน นี่ครับ skill แรก อะไรล่ะ ulti วิ่งเร็วครับมีวิ่งเร็วไม่ต้องกลัวนี่นะจะเห็นได้ว่าเป็นตัวที่บางมากๆนะครับ trick ของเราก็คือต้องใจเย็นนะครับ skill สอง โอเคโจ๊กเกอร์ยังรอดอยู่ครับนี่เห็นไหมตัว combo นี่ใช้อเลสเตอร์ไม่ได้เลยนะครับ จับทางไม่ได้เลยว่ะ โอ้โหโจ๊กเกอร์ นี่ครับโอ้ย ulti จังหวะนี้เรียบร้อยครับ นี่ขนาดแบบแท้งอะไรแบบนี้ยังกลัวนะฮะ แต่ว่าไอตัวหินนี่มันไม่ค่อยกันเวทนะต้องเป็นช้างนะครับ อะไรล่ะ จะไปไหนอะน้องยอน นี่ครับยอน skill สอง ulti skill แรกหนีเลยนะครับโอ้โห แรงครับตัวบางๆนี่เสร็จหมดเลย skill สอง มาเรียบร้อยครับตีหนึ่งนัด นะครับ นี่โหดตั้งแต่ต้นเกมเป็นไง อันนี้เพิ่งสี่นาทีนะครับ เดี๋ยวขอเรียกความแบบ โหดให้กับพวกเขาก่อนนะฮะ ดูว่าเขาจะตอบมาว่ายังไง เรามีความมั่นใจพอนะครับที่จะเล่น นี่ครับจ้าเก่งจ้านะฮะ แต่ว่าทุกๆครั้งเนี่ยที่ผมพิมพ์ไปคือเขาจะเอาจริงหมดเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นเช่นไรกัน ฝั่งตรงข้ามนี่มี mage สองตัวนะฮะแต่ว่า mage อีกตัวเป็น assassin คือนักมวยนั่นเองนี่ครับ นี่ครับ ข้างบนมีการบวกกันเกิดขึ้นนะฮะ โอเค นี่ครับแล้วก็ชิ้นที่สองนะฮะออกเป็นเอ่อคาถานะครับสีฟ้า ทำความเสียหายโบนัสเวทนะครับ โอเคเรารอซื้อสมุดเลยนะฮะ ตามเมื่อกี้เลย skill สองครับ ulti โอ้โหไม่ตายเลยทีเดียว โอ้โหเมื่อกี้เหลือทีเดียวอะเสียดายจัง เดี๋ยวครับรอรอรอมันน่าจะมา skill สองโอ้โหไม่ตายไม่ตายนี่เรียบร้อย skill แรกนี่ไกลมากๆเลยนะครับแล้วก็แรงแรงกว่า skill ulti เลยก็ว่าได้นะฮะ นะ skill สองนี่ถ้าโดนนะเจ็บหนักนะครับ skill สอง skill แรกโอ้ไม่โดน มาดิ ulti ครับเป็นไง ไม่ได้เลยเห็น Veera เนี่ย Veera นี่จะจัดการตัวไหนก็ได้นะฮะถ้าเออถ้าเขาใช้ skill สองไปนะครับ นี่เรียบร้อยครับ ถือว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญเหมือนกันรำรำคาญเพราะ skill สองของ Veera นะครับ จับ combo ตัวที่ไหน combo โหดนะฮะ นี่ ulti ครับเรียบร้อยมาดิ หินหินอึดแล้วเหรอหินถึกเหรอ แวนครับนี่ แวมไพร์กับนักล่าแวมไพร์ครับ เรียบร้อย อ้าวแลสมาทำไม ulti เรียบร้อยครับ skill แรกตายเลย ห้าศูนย์เลยนะครับ อะไรล่ะ skill สอง skill แรก ulti เรียบร้อยโอ้โห นี่ครับตัวบางๆสิบวิล่าหมดเลยขนาดอเลเตอร์นะครับตัวจับเอ่อตัว จับทางกว่าเรานะก็ต้องแพ้ Veera นะครับพอ Veera skill ล็อกเป้าแน่นอนกว่านะครับ skill สอง skill แรกนี่ฮะแวนโอ้ใจเย็นว่ะ หนีครับจังหวะนี้ นาคอสเราดูเหมือนจะ bug อีกแล้วนะครับ นี่ฮะเราได้สมุดละ ulti ครับ อ่า เอาไงอ่ะ เราโหดเลยฮะเราเกิดละ skill แรงมาก ulti มาทั้งสองครับโอ้โห ทั้งสองตัว เสร็จ Veera หมดครับ double kill เลย skill สอง skill แรก ulti เรียบร้อยครับโอ้ยสามตัว โอ้โห ตัวนี้ผมว่าเหมาะกับการที่จะลง rank มากๆนะครับ แต่คุณต้องเล่นให้โหดนะ โอเค โกงมากๆเลยนะครับ ตัวนี้บางพอสมควรโอ้ยอะไรล่ะมาแล้วเหรอกล้าแสดงออกเหรอ ulti ครับ ไม่ตายว่ะ เกือบโดน ยอนครับน้องยอน อ้าวมีแลก แลก เกือบไปครับ พอดีเล่นที่โรงเรียน โอเคเหมือนจะมีตัวจับสัญญาณอะไรสักอย่างนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยโอ้โหมีการเอาของเงินเกิดขึ้นนะฮะแวน เอาว่า ได้ไหมเรียบร้อย โดนคองตีตาย skill สองอันนี่ไม่ใช่ ulti skill แรก โอ้ย นี่ ulti ครับ ไม่ตายปัดดาบ นี่ครับเรียบร้อย ทีมเราโหดมากๆเลย โอ้ยโมเตดูของนะครับโมเตดูของ ตายเลย มาหลอดได้ไหมมาแล้วนาคอสเลี่ยมหนึ่งตัว อ้าวอ้าว เอามัน โดนช็อตหมดเลยนะฮะ แวนนี่ครับ แวนแรงจังวะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ของตามที่เราต้องการเลยนะครับ ของต่อไปคุณจะออกเป็น สมุดเวทสองอันหรือว่าอะไรก็ได้นะฮะมันแรงอยู่ละตัวนี้นะครับ ฝั่งนู้นมีตัวบางเยอะเลยแต่ว่าฝั่งนู้น damage ก็เยอะเหมือนกันนะโอ้เกือบตายวิ่งเร็วครับมาได้อยู่ ไปช่วยเพื่อนครับ นี่ skill สอง ulti ครับ เรียบร้อย ยังโหดอยู่ว่ะยังเก๋าอยู่ ตายหมดเลยนะครับ โอเค ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้อเลเตอร์ยังรอดนะฮะพูดผิด โอ้โหโหดมากๆเลยเซตนี้ นะครับ เอาไปใช้กันได้นะฮะสำหรับคนที่อยากเล่น Veera หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ โอเค ให้ออกรองเท้าเจาะเกาะเวทก่อนนะครับเพื่อความแรงในต้นเกมนะครับความน่ากลัวนั่นเองตัวบางๆนะฮะเล็งตัวบางๆเท่านั้นนะ อ่าโอเคบ๊ายบาย